สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอลินก็จะชวนเพื่อนๆเข้าครัวค่ะ มาทำไก่ทอด KFC กินกันนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมาหมักไก่กันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกระเทียมผง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกป่น หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่นนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสหมูนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เขย่านะคะ ส่วนผสมให้ละลายเข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในถุงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เขย่าถุงไปมาค่ะ ให้ส่วนผสมที่ใช้หมักไก่นะคะ เคลือบทั่วๆเนื้อไก่ค่ะ แล้วก็นำใส่ภาชนะนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ อลินก็จะเตรียมในส่วนของแป้งที่ใช้สำหรับชุบไก่ทอดค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ สามถ้วยตวงค่ะ แป้งทอดกรอบ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ พริกป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงฟู สองช้อนชานะคะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแบ่งส่วนผสมแป้งออกมาหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปสองฟองนะคะ ใช้ช้อนตีให้ไข่แตกออกนิดนึงค่ะ แล้วจึงจะเทน้ำตามลงไปครึ่งถ้วยตวงนะคะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมนะคะ จนกระทั่งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็จะนำไก่ที่หมักไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ มาชุบแป้งทอดค่ะ เราก็จะนำไก่นะคะ มาชุบแป้งเปียกให้ทั่วก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลงคลุกแป้งแห้งให้ทั่วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตบแป้งจนทั่วเนื้อไก่นะคะ เราจะไม่บีบจนแน่นเกินค่ะ เมื่อคลุกแป้งจนทั่วเนื้อไก่แล้วนะคะ ก็ให้ยกขึ้นแล้วก็เขย่าแป้งออกค่ะ ก็จะได้แป้งที่ติดเนื้อไก่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำลงทอดในน้ำมันที่ร้อนได้เลยค่ะ โดยเราจะทอดไฟกลางนะคะ จะทอดไปจนกระทั่งไก่สุกค่ะ แล้วก็แป้งมีสีเหลืองกรอบค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะคะ เราก็จะได้กินไก่ทอดสไตล์ KFC แล้วค่ะ สูตรที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ทำออกมาแล้วเนื้อไก่จะนุ่มมากๆค่ะ เพราะว่าเราหมักไก่ทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ และแป้งสูตรนี้นะคะ ก็อร่อยแล้วก็กรอบมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อลินในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะแล้วกลับมาเจอกับอลินได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ